เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 19:07 น.ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 เด้งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเข้ากรุขาดจากตำแหน่งเดิมเส้นปมบ่อนแพร่เชื้อโควิด -19 19:24 น.ชวนมอบคำขวัญวันเด็กปี 2564 สุจริตและซื่อสัตย์ยืนหยัดในหน้าที่ตามวิถีประชาธิปไตย 19:32 น.ไตรสุรีเผยครม.รับทราบผลการให้บริการสาธารณะประจำปีงบประมาณ 2562 และประจำงวดครึ่งปีงบประมาณ 2563 ของรฟท.และขสมก.ล่าสุด 19:48 น.สุริยะเข้มสถานประกอบการ 28 จังหวัดพื้นที่เสี่ยงสูงป้องกันเฝ้าระวังโควิด -19 ขณะสั่งบุคลากรกระทรวงอุตสาหกรรม Work from Home 50% เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup